สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้บ้านขนมถ้วย จะมาบอกเทคนิคการทำวุ้นกะทิให้ขาวใสเด้อจ้า และก็หน้าเนียน และก็ขายดีเนาะจ้าเนาะ ขั้นตอนแรกเนาะจ้า เฮาก็ปอกบักพร้าว แล้วก็สับเป็นเปียงเป็นเปียงแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วเฮาก็เอามาเลาะ เลาะอันดำๆออกเด้อจ้า ดำๆแบบนี้จ้า เพื่อที่วุ้นของเฮาจะได้ขาวใส แล้วก็บ่มีอันเศษฝุ่นตกตะกอนเด้อจ้า เซาะไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิเอาความหลายความน้อยเด้อจ้า คันอยากได้ความมันเฮาก็ใส่หลายๆเด้อจ้า แต่ว่าบ้านขนมถ้วยเฮ็ดมื้อนี้ วุ้น 50 กรัมเด้อจ้า ก็สิใส่บักพร้าวประมาณ 11 หน่วยจ้ะ ใช้มะพร้าวประมาณ 11 ลูกนะคะ ผงวุ้น 50 กรัม ก็จะได้วุ้นประมาณ 80 กล่องนะคะ ถ้าเราจะทำผงวุ้น 25 กรัม เราก็จะได้วุ้นประมาณ 40 กล่องนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ชาวบ้านนคร โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกจ้ะพี่น้องเอ้ย อันสาวจ้อยก็สิเว้าเทิงลาวเทิงไทยเนาะจ้ะ เพราะว่าอันเพื่อนๆชาวยูทูบบางคนเพิ่นอาจจะฟังภาษาลาวบ่ฮู้เรื่องเนาะจ้ะ ก็สิได้อันมีเทิงลาวเทิงไทยเนาะจ้ะ นี่จ้า เฮาก็ปาดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ต้องเอาแบบให้มันออกเบิดปานใดก็ได้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ปาดเสร็จเรียบร้อยก็สิได้บักพร้าวประมาณนี้จ้ะ ปกติก็สิใส่บักพร้าวประมาณขนาดนี้เด้อจ้ะเด้อ มะพร้าว 11 ลูกนะคะ ถ้าลูกเล็กก็เยอะหน่อย ถ้าลูกใหญ่ก็ตามอัตราส่วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปล้างนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดจ้า โคเล่ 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 จ้ะ อันที่เห็นบักพร้าวดำๆขวำอยู่คือบักพร้าวขนมถ้วยเด้อจ้ะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ บักพร้าวขนมถ้วย นี่เฮาก็สิล้างบักพร้าววุ้นกะทิไว้ทางเทิงเด้อจ้ะ เฮาก็สิล้าง เฮาก็สิเอาไปขวำไว้แบบนี้เด้อจ้ะ ให้มันสะเด็ดน้ำนี่จ้ะ เพราะว่ากว่าเฮาจะได้ขูดกะตี 2 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแลงเนาะจ้า เพราะว่าเฮาปอกไว้แต่ยามมื้อแลงเนาะจ้า ยามมื้อเช้าเฮาก็เตรียมไว้ เฮาก็ตื่นขึ้นเฮาก็ได้ขูดเลยจ้า ตี 2 ขูดเฮ็ดวุ้นเลยจ้า ล้างงมไว้ให้สะเด็ดเด้อจ้าเด้อ คันน้ำบ่สะเด็ด วุ้นกะทิบักพร้าวของเฮามันก็สิมีกลิ่น หรือว่ามันจะบูดเด้อจ้า ว่าคันมีน้ำขังอยู่ในบักพร้าวนี่จ้า จะล้าง ล้าง ล้าง แล้วก็งม งม งมเด้อจ้า คลิปนี้ก็มีเทิงภาษาลาว ภาษาไทยเด้อจ้า ปะปนกันไป เพราะว่าเพื่อนๆ ที่เขาฟังภาษาอีสานไม่ออกนะคะ ก็มาฟังภาษาไทยได้นะคะ วันหลังบ้านขนมถ้วยก็จะมาบอกสูตรวิธีทำวุ้นกะทินะคะ พี่น้องท่านไหนสนใจที่อยากจะทำขายก็วันหลังนะคะ จะได้บอกสูตรแล้วก็อัตราส่วนจ้า โอเคค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็จะได้มะพร้าวประมาณนี้นะคะ คว่ำไว้จ้า เสร็จแล้วเรียบร้อย วุ้นสุกแล้วเรียบร้อย เราก็จะหยอดใส่กล่อง กล่องแบบนี้นะคะ กล่องขนาดกลางค่ะ เราก็จะได้วุ้นกะทิใสๆ เด้อจ้าพี่น้อง ขาวจั๊วะหนาเจี๊ยะเด้อจ้า สูตรนี้ขายดีจ้าพี่น้อง สาวจอยบ่ได้โม้เด้อจ้า ลูกค้าเพิ่นการันตีมาเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้าพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมจ้า